ถ่ายเล่นเกม เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย แบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย ตัวหนึ่ง เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ย ชุบจะชุบจะชุบเลยจะชุบเลยแบบเนี้ยแบบ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะอยู่ผมสกิมเบอร์ดีแล้วไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลย โอ้โหก็สวัสดีเราก็จะมา เกม Free Fire อย่างเช่นเคยไม่ได้เจอกันนาน ก็ที่จริงเมื่อวานอ่ะผมจัดคลิปแล้วเว้ยแต่พอดีไฟดับก็เลยอดไม่เป็นไรแค่หนึ่งวันเนาะ คลิปไม่มีเงินนะ ก็อัปเดตแผ่นใหม่เราจะมารีวิวเนี่ยไอตัวเนี่ยชุดเนี่ยท่านผู้ชมเซตเนี่ย คือผมสุ่มได้ท่านผู้ชม เนี่ย มอยเยอะ อันไหนวะเนี่ยผู้เฝ้าประตูเนี่ย เล่นโซ่40อันนี้ผมพูดจริงซูม2ครั้งได้เนี่ย มีแล้วโชว์ให้ดูไม่ได้เติมครับ โคตรโชคดีถ้าผมจะรีวิวปืนใหม่รวมกันรีวิว2อย่างในคลิปเดียวเป็นปืนอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ ปืนใหม่เข้ามานะ โอเคเราจะแต่งตัวนี้ให้ครบเซตกันเลย รีวิวทั้งทีมันต้องแต่งตัวให้ครบไปเลยนี่มันจะประมาณนี้แหละนะ ชุดผู้เฝ้าประตูวิญญาณ มันไม่มีหน้าสำหรับมันใช่ไหม ไม่ครบ โอเค แล้วก็จะไปเริ่มกันเลยในโหมดนี้ สีแล้วคือสิ่งที่แย่จริง SKS หายไปอย่างชอบโอเค เป็นไงก็ต้องไปดูกันเลยนี่ ว้าว ผมยังชอบ ไม่ได้ผมนี่อย่างชอบเลยแพ็กมันเร็วเกินไปไง เราจะวิพีลากหัวใส่ เจอเดี๋ยวเจอยูพีลากหัวดิเดี๋ยวเจอดิเดี๋ยวเจอดิ อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าใส่ อันนี้ก็ล้มเร็วๆดิ จะลองลากหัวใครสักคน ก็อยากดูว่าฝีมือผม เข้าหัววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าหัว เข้าแต่ไม่โดน What the hell เล่นหมัดเลยละ โอ้โห ไอ้นี่มันโปรเปล่าวะ มันก็จะเป็นปืนประมาณนี้ เนี่ย ผมก็ไปซื้อซะ แต่ปืนนี่ราคาแพงนะ เนี่ย ปืนเนี่ย แต่ผมลอง จากการที่ผมลองไปใช้ มันเข้าหัวง่ายจริงนะ คล้ายๆปืนอาร์ค แต่มันแค่ลดอัตราการยิง ยิงช้า เรียกง่ายๆ ซึ่งผมก็ไปหาสาวทำไมวะ กูขอ ไปละ ไปละ เฮ้ย นี่คลิปนี้ผมจะมาถ่ายเล่นเกม เรียบร้อย เฮ้ย ถ้าอีกตัวหนึ่งล้มนี่กูอึ้งอ่ะ กูอึ้งอ่ะ ไอ้นี่มันก็ยิงแรงเกิน ยิงแรงเกิน ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้เนี่ยมันโปรเปล่าวะ เออ เมื่อกี้มันไม่มี ขออีกคนหนึ่ง อยากรู้เมื่อกี้มันฟลุกเปล่า โอเค รอบต่อไป เมื่อกี้ไม่รู้ดิ เรามาลองดูกันว่ามันน่าจะไม่ฟลุก อุ๊ย งงว่ามันโปรแบบไม่ยิงแรงโคตรๆเลย เฮ้ย มันเข้าหัวง่ายเกินละ ถ้าเล่นฟรีตายนี่น่าจะแบบแตกหมดเลยอะไรประมาณนี้ นี่ผมขออ้อมไปเลยนะ โอ้ ชีตแมน โทษนะคุณผู้หญิงไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เจ็บ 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 กูเนี่ยเจ็บ เทพลา2019โดนด่า มึงจะวิ่งไปถึงไหนวะ เริ่มจะ ดูนะ จะให้ดูพลังอำนาจของมัน ว่ามันไกลแค่ไหน แบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ย ตัวหนึ่ง เนี่ย แบบเนี้ย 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 ชุบ จะชุบ จะชุบเลย จะชุบเลย แบบเนี้ย แบบเนี้ย พลังอำนาจมันเนี่ย โหดจริง โหดจริง ปืนนี้ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบ โอเค ไปรอบต่อไป รู้สึกมันๆ ดอกปืนนี้ โอ้โห โอเค ได้ปืนนี้มาละ รอบต่อไป ซื้อสตังค์หมดเกลี้ยงเลยบ้า ดู ผมลงทุนซื้อปืนนี้เนี่ย ตังค์มีแค่ 1,700 แล้วก็ซื้อปืนนี้ ไม่มีเกราะ ไม่มีบ้าอะไรสักอย่าง กู เฮ้ย สากเฟืองตำนาน เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนมันก็เล่นปืนนี่เหมือนกันนี่ ปืนนี่ดีจริงเนี่ย เอาจริง โอเคนะครับ เมื่อกี้ที่จริงเป็นอีกรอบหนึ่ง รอบเมื่อกี้คือพอดีไฟล์คลิปหายอ่ะ มันก็เลยมันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็เลยต้องอัดใหม่ ไม่ใช่ อัดอีกทีนึง ตัวเกมบั๊กอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีก็เด้งมาท่านผู้ชม เด้งให้ผมออกเกมอ่ะ คล้ายๆเครื่องรวนอะไรประมาณนี้ ผมต้องเจอกับทีมที่แบบอีพิกอะ แบบอีพิกอะ แบบอีพิกอะ อีพิกแบบเนี้ย อีพิกแบบเนี้ย โอ้โห โอเค ยกต่อไป ผมว่าทีมมันโหดเกิน แล้วก็สุ่มเจอทีมโหด โอ้ ทีมกากๆ ไม่พอที่แบบให้ผมเล่นแบบโชว์ฝีมืออะไรประมาณนี้ มันขึ้นกับฝีมือ ผมจะอ้อมเล่นหลัง ทีมมันโหดมากต้องระวัง เจอละ เดี๋ยวลืม ยิงไม่โดน ระยะไม่ได้ มันโหดมากเลยเนี่ย โหดเกิน ผมไหว้ครับ มึงโหด โอเคที่จริงอ่ะ โอเคนะที่จริง มันมีต่ออีกเยอะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ ไฟล์คลิปมันหาย มันน่าจะเกิดจากการที่ผมปรับวิดีโอเยอะเกินไป ผมต้องไปดูวิธีแก้ด้วยนะ เกิดบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็ไม่เป็นไร ก็พอได้มีคลิปอยู่สักนิดเล็กสักน้อยนะ ก็ขอบคุณทุกผู้ชมที่มารับชมกันด้วยนะ ที่จริงคลิปยาวกว่านี้นะ แต่ไฟล์คลิปหายไงดูกับ เกลียด โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมากนะครับ ก็แล้วก็นะสิก็บายเยอะ คนได้ชอบมากก็กดถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมากนะแล้วก่อนนะสกิลก็บายเยอะ
Chegou a hora.
เจอกัน
Solta o som.
Yeah.